ตัวนี้มอเตอร์สตาร์ท X-Max สามร้อย นะคะ มี เอฟ ซี ถามมาค่ะ ว่าไม่ใส่กันช็อตเหรอ ไม่ใส่ไมล่า ลองล่องสล็อตแม่เหล็กก่อนที่จะลงขดลวดเหรอ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ช่างทองจะอธิบายคลิปนี้แบบ ละเอียดเลยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดู เข็มตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะ โอเคนะ ถ้าวัดอย่างเงี้ยมันจะลงกาวนะครับ ตัวที่ เอฟ ซี เห็นสีดำๆเนี่ยก็คือตัวกันช็อตนะครับ กันช็อตโรงงานนะ นี่นะ อ่า แล้วจะให้ดูที่ต้องใส่ไมล่านะครับ ที่ต้องใส่ไมล่าคือตัวนี้นะครับ
อันนี้สองตัวเห็นไหมคะ
เห็นเหล็กไหมครับ เหล็กขาวๆนี่คือตัวเหล็กของทุ่นนะครับ เห็น เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ต้องใส่ไมล่าครับ แต่ตัวเนี้ย ไม่ต้องใส่ครับ ตัวนี้มีกันช็อตอยู่แล้วนะครับ
อ่า แล้วก็ตัวในคลิปที่ เอฟ ซี ถามมาก็คือเขามีกันช็อตจากโรงงานอยู่แล้วจ้าขอบคุณคำถามด้วยนะคะ
อืม
ถามดีมากๆเลยค่ะเนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ ค่ะ ถ้าตอบได้ช่างทองมาตอบให้ทำคลิปให้ดูด้วยนะคะ นี่จ้า เดี๋ยวไปดูการโมขดลวดสองตัวนี้นะคะ จะได้เห็นทั้งแบบตัวนี้ไม่ต้องใส่ไมล่า เพราะว่าเขามีกันช็อตอยู่แล้ว ตัวนี้ต้องใส่ไมล่าค่ะ เพราะว่ากันช็อตเขาละลายเลยนะคะ นี่